ครับวันนี้เราก็จะมาซื้อนี่น้ำผึ้งรังผึ้งครับเนี่ย เส้นทางนางรองนะครับนางรองหนองกี่ รังผึ้งสวยๆเลยนะครับเนี่ย น้ำเยอะมากโอ้น้ำแบบเต็มๆเลยเนี่ย รังอ่อนรัง สวยๆนะครับเนี่ยน้ำเต็มๆนะครับเนี่ยน้ำผึ้งสดก็มีเยอะแยะเลย นี่ผมเอารังนี้นะครับเนี่ยเดี๋ยวให้แม่ค้าใส่ถุงให้นะครับอันนี้เส้น24เนาะ
เส้น24 ค่ะของไม่ดีของไม่โอเคตรงนี้รับเคลมคืนค่ะ
เส้น 24ครับน้ำผึ้งสวยๆ ครับครับ นี่เลยเส้นนี้ เส้นทางสายน้ำผึ้งเลยเนี่ย ใครแวะผ่านมาผ่านไปก็มาอุดหนุนแม่ค้าได้นะครับเนี่ย รังแบบสวยๆเลยน้ำเยอะด้วย เดี๋ยวเราจะเอาสักรังหนึ่ง ไปทาน ไม่ได้กินน้ำผึ้งนานแล้ว
อันนี้แถมนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับแม่ค้าใจดีแถมให้ด้วย นี่เลย นี่น้ำ เดี๋ยวจะให้แม่ค้าใส่ถุงให้ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาซื้อได้นะครับเนี่ยเส้นนี้ เส้น24นางรองหนองกี่ไปทางนี้ก็ประโคนชัยครับเนี่ย ช่วงนี้ก็ดอกคูณกำลังบานเลย โอเคเดี๋ยวผมจะ สแกนแป๊บหนึ่ง นะแม่ค้าใส่ถุงให้แล้ว ไว้ไปกินที่บ้าน ไปไว้นี่ก่อน
ใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็คือใช้แล้วก็หมดไปนะคะ ก็จะถือเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ
เละตัว
อธิบายเพิ่มจากเมื่อกี้5หมวดเมื่อกี้เนาะ ค่าใช้จ่าย จ่ายค่าไฟ
200 บาทแถมให้ด้วย
ค่าไฟลดเหรอคะ ไม่ใช่ค่ะเวลาเป็นคำว่าค่าไฟอ่ะมันจะเป็นคำว่าเกิดขึ้นนะคะ
อ๋อนี่
ค่าไฟฟ้าเกิดขึ้น
กาติ
นะคะ
ก้อนน้อยๆก็ 50แล้ว
ส่วนใหญ่หมวด 4หมวด5ก็คือหมวดรายได้กับค่าใช้จ่ายอ่ะจะไม่ค่อยมีลดลงนะที่แป้งเห็นก็จะมีแค่แบบเพิ่มขึ้นอย่างเดียวเขาใช้คำว่าเกิดขึ้นนะอย่างเงี้ยจะใช้คำว่าค่าไฟเกิดขึ้น ไม่ใช่แบบเอาเงินไปจ่ายแล้วค่าไฟฟ้าก็หมดไปอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ ค่าไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะมีค่าไฟฟ้าเกิดขึ้นจ่ายขึ้นมาก็คือมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมา เนาะจากเดิมแบบ เรามีค่าน้ำค่าไฟพอบิลค่าไฟมาปุ๊บก็คือค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มด้านอะไร ค่าใช้จ่ายเพิ่ม ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่าย เพิ่มขึ้น เพิ่มค่าเดบิตนะคะก็เป็น เดบิต ค่าไฟฟ้า บางครั้งก็ใช้คำว่าค่าสาธารณูปโภคนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ องค์กรนะคะว่า
แยกนี้อยู่นะยังอำเภอนางรอง เดี๋ยวฟังต่อก็ได้
เครดิตนะคะ เครดิตเงินสด เห็นไหมคะ เวลาแป้งไล่ step แป้งก็จะไล่ไปเป็น step นะ
ครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่ตัวอำเภอนางรองนะครับแล้วก็จะขับไปอีกประมาณ 15-30 กิโลก็จะถึง อำเภอหนองกี่นะครับ ก็ชมบรรยากาศสองข้างทางกันไปเรื่อยๆนะครับ
ปั๊ม ตราดาวปั๊มเชียง ไปลองดูปตท พีที อ๋อเป็นพีที น่าจะมีนะปตท
เดี๋ยวเราจะหาปั๊มเข้าไป เข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ก็ผ่านมาหลายปั๊มแต่จะหาปั๊มปตท.เข้านะครับ อันนี้จะเป็น อำเภอนางรองนะครับ
อ๋อมันมีอยู่ฝั่งนู้น
อันนี้ก็จะเป็นปั๊มอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขากลับจะมาเติมน้ำมันนะครับ
นาด้วย หนูนาไข่มดแดง
โอ้ของกินของฝากเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนี่ย ไส้กรอกหม่ำอีสานต่างๆนะครับ เส้นนี้นะครับใครผ่านมานะครับพลาดไม่ได้ข้าวสาร
หนูนาปลาหลด
โอ้เยอะแยะมากมายเลย เนี่ย ของป่า
เอออาหารป่า
หม่ำไส้กรอกโอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับ
สุดทางอะ
มีเป็ดย่างด้วยนะครับเนี่ยเส้นนี้ สุดยอดเลยนะครับ ช่วงนี้ดอกคูณก็กำลังเบ่งบานหน้าร้อนเลยนะครับท่านผู้ชม เส้นนี้ก็จะเป็นหนองกี่นะครับหนองกี่ ไปตรงก็นครราชสีมานะครับไป เลี้ยวซ้ายก็โนนสุวรรณนะครับ นี่เลยบรรยากาศ ประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรีบไปนะครับไฟเขียว อันนี้จะเป็นร้านลาบก้อยนะครับข้างทาง ใครชอบบรรยากาศ กินลาบกินก้อยริมทางต้มแซ่บนะครับนี่บรรยากาศแบบอีสานบ้านเราลูกทุ่งนะครับใต้ร่มไม้เย็นๆนะครับ จอดรถแวะทานข้าวกินน้ำกินข้าวนะครับ ตรงนี้ก็มีไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ อ่อมเนื้อ อ่อมหมู ไก่ย่างคอหมูย่างต้มปลา ก้อยเสือโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับของกิน
ของกินสองข้างทาง
ใครชอบสไตล์ บ้านๆอาหารอีสาน นะครับ รสแซ่บนะครับ มี ให้ทานกันนะครับบรรยากาศดั้งเดิมก็ยังคงอยู่นะครับ นี่เลยส้มตำไก่ย่างลาบ หมูลาบเป็ดนะครับ สองข้างทางเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อาหารกาแฟสเต็กโคขุนก็มีนะครับเนี่ยใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็เข้ามานะครับ ของกินนะครับเกือบตลอดข้างทางเลยใครชอบสายไหมโรตีนะครับเนี่ย โรตีผมเคยกินนะครับบางที่ก็รสชาติ ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ลองแวะชิมดูนะครับ แต่ที่ผ่านมาที่ทานนะครับก็รสชาติโอเคมากนะครับ อร่อย แต่เขตนี้ยังไม่เคยลอง
คักแน่
โอ้ดอกคูณสวยมากเลย โอ้นี่ก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับบิ๊กซีหนองกี่ ใครชอบเดินแอร์เย็นๆก็มาได้นะครับเนี่ย ช้อปปิ้งซื้อ ของนะครับโอ้โหบิ๊กซีเขา บรรยากาศข้างนอกก็สุดยอดดูดีมากเลยครับเนี่ยท่านผู้ชม
ยังตรงไป
นี่เลยช่วงสงกรานต์หน้าร้อน
คนเยอะมากเลย
โอ้ ยอด ยังไม่เคยเข้ามานะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา